ที่ศูนย์สินเชื่อ UOB Express เรามองเห็น
สักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้เปิดหน้าร้านใช่ไหมครับ ปรับสีอะโอเค เรียบร้อยครับ
งั้นทะเลไหม
ทะเลเนาะ
พ่อครับ
ครับ
คำว่า fat สะกดยังไงล่ะครับ
เอฟ เอ ที ไงครับลูก
แล้ว her ล่ะ
เอช อี อาร์ ไงครับ
รวมกัน
Fat her
มั่วแล้ว
เอ้ย
มันต้องอ่านว่า father สิครับ พ่อ
เรามองเห็นมากกว่าที่คุณคิด มองเห็นความเชื่อที่จะเติบโต ความเชื่อที่จะก้าวต่อไปอีก step และความเชื่อที่เป็นไปได้ไม่รู้จบ ไม่ว่าจะเชื่อแบบไหนก็เป็นจริงได้ที่ UOB Express พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านสินเชื่อที่คอยให้คำแนะนำกว่า สี่ร้อย คน ทั้ง สี่สิบหก สาขาทั่วประเทศ รู้ผลอนุมัติไวใน สามสิบ นาที ให้วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท UOB Express ศูนย์สินเชื่อเพื่อคนมีความเชื่อ